มาเล่นน้ำกันเถอะ หน้าฝนแต่อากาศร้อน อุณหภูมิเป็นใจ ให้แม่แม่พี่พี่ๆทำแบบนี้เพื่อน้องขวัญ
วันนี้ขวัญ happy มากเลยแหละพี่ๆ วันนี้นะแม่หนูกับพี่เลี้ยงหนูใจดีมากๆเลยแหละ ให้ขวัญได้เล่นน้ำอย่างเต็มที่กับชีวิตเลย มีทั้งลูกบอลลูกมะพร้าวตะกร้อ แล้วก็ใส่น้ำเต็มกะละมังให้ขวัญนอนเล่น ถ้าให้ขวัญเล่นแบบนี้ทั้งวันนะ ขวัญว่าดีเลยแหละ อยู่ตัวเดียวก็เล่นตัวเดียว เพลินเพลิน ถ้าขวัญเล่นแบบนี้รับรองเลยว่าแม่จ๋าก็จะไม่เหนื่อยเพราะขวัญซน และที่สำคัญเลยนะ แม่จ๋าก็จะไม่เจ็บเพราะขวัญด้วยแหละ
อืม พี่ก็ว่างั้นแหละน้องขวัญ ว่าแต่ทำไมเล่นไปเล่นมาทำไมน้องต้องกัดกระมังด้วยล่ะครับ มันจะพังเอานา แม่มีกระมังใบเดียว ถ้ามันพังอดเล่นเลยนะ พี่ขอเตือน
ขวัญไม่กลัวหรอก ถ้ากะละมังแตก เดี๋ยวขวัญจะขอพี่ๆทางบ้านให้ส่งใบใหญ่ๆมาให้เลย เอาแบบดำน้ำได้ด้วย
ถ้าไม่มีใครให้ก็อดเล่นนะ พี่แนะนำให้ขวัญเล่นแบบนี้ไปก่อน อย่าเพิ่งทำลายล่ะ ขวัญจะได้สนุกทุกวันแบบไม่ขาดตอนไง โตแล้วนะ เริ่มจะไม่มีใครกล้าเล่นกับขวัญแล้วล่ะ ฝากพี่ๆทางบ้านช่วยสนับสนุนโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่ายก็ตามสะดวกเลยนะครับ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลย พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ